สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับคู่ของฤทธิ์เทวดาและเสมาเพชรนะครับซึ่งคู่นี้นะครับชกกันไปแล้วนะครับซึ่งจะนำเทปบันทึกการแข่งขันนะครับมาออกอากาศในวันที่ สิบสอง นะครับวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ โดยคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นมวยซ้ายนะครับซ้ายฟ้าผ่านะครับเสมาเพชรก็จะเจอกับซ้ายเทวดานะครับฤทธิ์เทวดา เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเดิมทีนะครับก็เสมาเพชรจะเจอกับตะวันฉายนะครับพอดีตะวันฉายติดโควิดนะครับก็ส้มหล่นตกที่ฤทธิ์เทวดานะครับก็มาแทนนะครับได้มาชกในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่นี้นะครับต้องบอกได้เลยครับว่า เบอร์หนึ่งนะครับเสมาเพชรนี่เป็นรองอันดับหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้พิกัดนี้นี่ก็น้องโอนะครับเป็นแชมป์ถ้าฤทธิ์เทวดานะครับผ่านเสมาเพชรนี่ชนะเสมาเพชรได้นี่ ไม่แน่นะครับเขาอาจจะมีโอกาสได้มาชิงกับน้องโอก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เราก็ต้องรอติดตามนะครับว่าผลการชกจะเป็นยังไงนะครับแต่ย้ำนะครับว่าเป็นเทปบันทึกการแข่งขันนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบเครื่องเรื่องกีฬานะครับ สำหรับฤทธิ์เทวดาและเสมาเพชรนะครับก็เป็นมวยจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับเป็นมวยซ้ายเรียกได้ว่าเสมาเพชรนี่เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่มีทั้งเตะขาต่อยหมัดแล้วก็ฟันศอกอย่างรุนแรงนะครับส่วนฤทธิ์เทวดานี่ก็จะเป็นมวยฝีมือนะครับฝีมือจัดจ้านมีลูกถีบหน้านี่หรือว่าถีบแรงมากๆครับแล้วก็มีลูกศอกนะครับเป็นทีเด็ดนะครับแล้วก็มีแข้งซ้ายนะครับก็เรียกได้ว่านี่ ใครพลาดนี่มีโอกาสร่วงมีโอกาสหลับได้ทั้งคู่นะครับ ถ้าจะให้วิเคราะห์นะครับระหว่างเสมาเพชรและฤทธิ์เทวดานะ ในมุมมองนะครับผมมองว่าต้นๆนี่เสมาเพชรน่ากลัวนะครับน่ากลัวเพราะแกเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับหมัดซ้ายอันหนักหน่วงรุนแรงของแกนะครับก็ใช้ยาซ้ายฟ้าผ่าอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นรายการวันแชมเปี้ยนชิพนี่เขาชกรายการนี้ประจำนะครับเรียกได้ว่านวมเล็กนี่ถนัดนะครับเสมาเพชรโดนหนักๆเน้นๆนี่แกก็ยัง อยู่ได้นะครับก็ถือว่านี่ประสบการณ์ในรูปแบบวันแชมเปี้ยนชิพนวมเล็กนี่เรียกได้ว่ามากกว่าฤทธิ์เทวดาแน่นอนครับส่วนเจ้าฤทธิ์เทวดานี่ก็มาชกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นไฟต์แรกนะครับเรียกได้ว่าประเดิมไฟต์แรกนะครับก็ต้อง รอดูนะครับว่าในรูปแบบนวมเล็กนี่โดนหนักๆเน้นๆแล้วจะทนได้ไหมนะครับจะต้านไหวไหมนะครับแต่ในรูปแบบฝีมือนี่ผมมองว่าฤทธิ์เทวดาไม่ได้เป็นรองเสมาเพชรเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นในรูปแบบมวยไทยห้ายกนี่ก็ถือว่ายังไงฤทธิ์เทวดาก็ต้องเป็นต่อเสมาเพชรอยู่แล้วนะครับแต่นี่ในรูปแบบวันแชมเปี้ยนชิพนะครับนวมเล็กนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คู่นี้นี่ถามว่าชอบใครนะก็ชอบไปที่ฤทธิ์เทวดานะครับอาศัยจังหวะฝีมือสายตาดีนะครับ ไอ คิว สมองมวยนี่เรียกได้ว่ามาเต็มนะครับก็อยู่ที่ร่างกายเท่านั้นแหละครับอยู่ที่ร่างกายถ้าไม่หมดนี่ยังไงนี่ผมก็มองว่าฤทธิ์เทวดามีโอกาสนะครับมีโอกาสคว้าชัยมากกว่าเสมาเพชรนะครับ ก็ถือว่าไฟนี้นี่ผมยังชอบไปที่เจ้าฤทธิ์เทวดานะครับย้ำนะครับคู่นี้นะครับเป็นเทปบันทึกการแข่งขันนะครับโดยทั้งคู่ชกกันไปแล้วนะครับชกกันเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็ส่วนที่จะเอามาออกอากาศให้แฟนมวยได้รับชมนี่นั่นคือเทปบันทึกการแข่งขันนะครับซึ่งแฟนมวยสามารถรับชมได้นะครับผ่านทั้ง YouTube นะครับ YouTube ของ One Championship นะครับและถ้าเป็นทีวีนี่ก็ช่องไทยรัฐทีวีนะครับน่าจะประมาณนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับสี่ทุ่มครึ่งก็รอติดตามดูนะครับส่วน ผลจะเป็นยังไงยังไม่มีใครรู้นะครับนักมวยก็ยังไม่ ได้บอกใครนะครับเนื่องจากกฎของวันนะครับเป็นความลับนะครับอันนี้ต้องรอลุ้นรอติดตามนะครับว่าผลจะออกมายังไงนะครับหลายข่าวลือก็ พูดต่างๆนานานะครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันกีฬาตารางการแข่งขันนะครับอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาสดใหม่ทุกวันนะครับติดตามได้ที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไปด้วยครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่าเจ้าฤทธิ์เทวดานะครับชนะเสมาเพชรนะครับ แต่จะชนะแบบไหนอันนี้รอติดตามนะครับหลายคนข่าวหลายสำนักนี่ก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับบางคนบอกว่าเสมาเพชรได้นับยกแรกก่อนนะครับแล้วก็มาพลิกแพ้ให้กับฤทธิ์เทวดา อันนี้ก็แค่ข่าวเลยนะครับ แฟนมวยอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับรอดูของจริงนะครับเทปบันทึกการแข่งขันนะครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับวันศุกร์ที่สิบสองไม่ต้องเถียงกันนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าสายใครจะหนักกว่ากันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันศุกร์ที่สิบสองนี้ครับฤทธิ์เทวดาเสมาเพชรนะครับใครชนะนี่อาจจะได้ไปชิงกับน้องโอเลยนะครับก็รอดูนะครับรอติดตามนะครับคู่นี้รับรองมันแน่นอนครับ ก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับก็หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับก็หากติดตามข่าวสารนะครับแฟนมวยอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับหรืออัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับอยากรู้ข่าวสารต่างๆใหม่ๆทุกวันนะครับติดตามได้ที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ